ในหลายความเชื่ออาหารมักมีบทบาทในพิธีกรรม เช่น การถวายหัวหมูในพิธีบวงสรวง การกินขนมปังกับไวน์ในศีลมหาสนิท หรือการไหว้พระจันทร์ด้วยขนมไหว้พระจันทร์ โดยส่วนมากอาหารมักเป็นสัญลักษณ์มากกว่าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะชอบกินจริงๆ อย่างเทศกาลไหว้พระจันทร์ เทพธิดาฉางเอ๋อท่านก็ไม่ได้ชอบกินขนมไหว้พระจันทร์ เพราะในตำนานก็ไม่ได้มีขนมชนิดนี้ แต่เพิ่งถูกคิดค้นทีหลัง โดยรูปทรงกลมสื่อถึงดวงจันทร์วันเพ็ญและความสมบูรณ์พร้อมของครอบครัว และถ้าพูดถึงขนมไหว้พระจันทร์แล้วหนึ่งในแบรนด์ที่น่าจับตามองทุกปี นั่นก็คือ Kyo Roll En ซึ่งปีนี้ได้ collab กับเชฟชื่อดังเชื้อสายจีนจากสิงคโปร์ถึง 3 คนด้วยกัน คายาโทสจากร้านยูโฟเรียที่ได้แรงบันดาลใจจากอาหารเช้าดั้งเดิมแบบสิงคโปร์ Sweet Potato อูหลงจากร้านบอนที่มีความหวานหอมจากมันหวานและชาอูหลง โอนีแปะก๊วยจากร้านลาบิริน ขนมหวานสไตล์จีนที่คนไทยคุ้นเคย และยูสุลาวาจากร้าน Kyo Roll En รสชาติเปรี้ยวอมหวานพร้อมไส้ไหลเยิ้ม รวมถึงยังมีขนมไหว้พระจันทร์สูตรกวางตุ้ง ที่สามารถเก็บนอกตู้เย็นได้นานถึง 60 วัน มาพร้อม 2 รสชาติใหม่พิสตาชิโอลาวาและคุกกี้ครัสสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ LINE MAN เท่านั้น